โอเคค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูแหม่มจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม ลีลาและ
ลีลามือพัฒนาสมอ
อ่าด้วยการใช้เพลงตบมือเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
ง พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วเอามือไว้ที่ตักค่ะอ่าเดี๋ยวรอครูแหม่มนะคะครูแหม่มจะทำกิจกรรมพร้อมกับเด็กๆนะคะ อ่ะ พร้อมนะคะฟังสัญญาณนะคะลูกพูดให้สัญญาณนะคะ one two three
มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
อ่ะทีนี้เด็กๆนั่งเป็นวงกลมค่ะ โอ้โหเก่งมากเดี๋ยวนั่งขัดสมาธินะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังสัญญาณจากคุณครูนะคะ ได้ไหม ตอนนี้เราเปลี่ยนท่าเป็นวงกลมแล้วนะคะเราจะเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วฟังสัญญาณจากคุณครูนะคะ one two three
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
อีกหนึ่งรอบค่ะพร้อม one two three
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ ไหนหันหน้าหันหันหน้ามามองกล้องที่ครูแหม่มหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ ยิ้มหวานๆเลยบ๊ายบาย